สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการลงขายสินค้าใน TikTok Shop โดยปกติแล้วถ้าเราต้องการลงสินค้าใน TikTok Shop เราก็จะต้องเข้าหลังร้านโดยการเข้าผ่านทางเว็บไซต์ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ต้องแล้วนะคะ เพียงแค่เราโหลดแอป TikTok Seller นะคะ เราก็สามารถเข้าทางหลังร้านได้โดยที่ไม่ต้องเข้าผ่านทางเว็บไซต์อีกต่อไปแล้ว วิธีการก็ไม่ยากนะคะ พอเข้าแอปมาแล้วก็ให้กดไปที่ลงทะเบียนด้วย TikTok แล้วทางระบบนะคะ เขาก็จะเชื่อมต่อแอป TikTok Seller กับแอป TikTok ให้เราแบบนี้เลยนะ พอเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ เราก็สามารถกดเพิ่มสินค้าได้เลยค่ะ วิธีการเพิ่มสินค้าก็ไม่ยากเลยนะคะ อย่างแรกก็คือต้องใส่ภาพของสินค้าก่อน ตัวอย่างนะคะ ก็ให้เราเลือกภาพที่เราจะลงขายนะ เสร็จแล้วก็กดถัดไป อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้เราดูนะคะว่าเนี่ยภาพที่เราเลือกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะ ถ้าโอเคแล้วก็ให้กดคำว่าเสร็จแล้วค่ะ ต่อมาก็ให้ใส่ชื่อของสินค้า แล้วก็ใส่คำอธิบายของสินค้า ถ้าใครขายของอยู่ใน Shopee นะคะ เราก็สามารถก๊อปคำอธิบายทั้งหมดเนี่ยมาวางในช่องนี้ได้เลย และถ้าอยากจะเพิ่มเติมหรือว่าลบในส่วนไหนออกนะคะ ก็สามารถแก้ไขได้ ต่อมานะคะก็ให้เราเลือกหมวดหมู่ของสินค้า ก็เลือกให้ตรงกับสินค้านะคะ จะได้ง่ายต่อการค้นหา ต่อมาก็จะเป็นคุณลักษณะของผลิตภัณฑ์นะคะ กดเข้ามาก็จะมีให้เลือกแบรนด์ แล้วก็เลือกรายละเอียดต่างๆนะคะ ในส่วนที่มีวงเล็บคำว่าไม่บังคับนะคะ เราไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ต่อมาตัวเลือกของสินค้านะคะ ถ้าสินค้าของเรามีตัวเลือกเยอะนะคะ เราก็กดไปที่เพิ่มตัวเลือกสินค้า ตัวแปรไหนที่เราไม่ได้ใช้อย่างเช่นอันนี้เป็นสีนะคะ ก็สามารถกดลบออกไปได้ ส่วนการเพิ่มภาพอันนี้ก็จะเพิ่มหรือไม่เพิ่มก็ได้นะคะ ตัวแปรของแม่โบอ่ะก็จะใส่เป็นแบบที่หนึ่ง แบบที่สอง แบบที่สาม จนครบตัวเลือกนะคะ ของแม่โบก็มีหกตัวเลือกด้วยกัน จากนั้นนะคะ เห็นเครื่องหมายบวกไหมคะ เราก็กดเข้าไปแล้วก็เลือกภาพให้ตรงกับแบบที่เราลงเอาไว้นะ พอครบเสร็จแล้วนะคะ ก็กดไปที่กำหนดราคาและสต็อกค่ะ พอเข้ามาหน้านี้ก็ให้เราใส่ราคานะคะตรงราคาเนี่ยแต่ละแบบเราสามารถที่จะใส่ราคาไม่เหมือนกันก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่ร้านเลย เมื่อใส่ราคาเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมใส่จำนวนสต็อกสินค้าที่เรามีอยู่ด้วยค่ะ เมื่อใส่ครบหมดแล้วก็กดส่งได้เลย ต่อมาก็มาใส่น้ำหนักของพัสดุกันค่ะ อันนี้ก็คาดเดากันนะคะว่าสินค้าของเราเนี่ยหนักประมาณไหน ของแม่โบก็น่าจะประมาณสิบกรัมเนาะ ส่วนขนาดผลิตภัณฑ์พวกความสูงกว้างยาวอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะก็เป็นการเก็บเงินปลายทาง จะเปิดไว้หรือว่าจะไม่เปิดก็ได้นะคะ แล้วก็กดเปิดใช้งานได้เลยค่ะ ตอนนี้เราเพิ่มสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็ต้องรอระบบเขาอัปเดตนิดนึง เมื่อระบบเขาตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สินค้าของเราก็จะขึ้นโชว์แบบนี้ค่ะ ก็เป็นการลงสินค้าที่ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะคะ ถ้าใครที่อยากจะลงขายของนะคะ ตอนนี้ก็สามารถสมัครผ่านแอป TikTok Seller ได้เลย ส่วนการเชื่อมโยงแอป TikTok กับ TikTok Seller นะคะ ก็แนะนำให้กรอกเบอร์โทรแล้วก็อีเมลใน TikTok ให้เรียบร้อยครบถ้วนนะคะ เวลาเชื่อมโยงกับแอป TikTok Seller นะคะ ก็จะได้ไม่มีปัญหาค่ะ จบคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ